ัสดีนะทุกคนเนาะมาพบรุ่นหน่อยบรรณาเส้นเก่าเส้นเคเลยนะมันนี้ไปใส่เบ็ดนะอยู่น้ำข้องคือเก่าแล้วมันนี้เอาใส่ไปพร้อมเนาะไปใส่ซองยางเลยกำลังกำลังไปเลยมันนี้ไปทำการสร้างคนนะบรรยากาศอยู่น้ำข้องคือเก่าเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเป็นลได้รไปพร้อมกันเนาะทุกคนโรนนี้นำเริ่มจะลงแล้วได้นี่กำลังเดินทางเนาะไปไซเบตต่างหาไซไซเบตเนี้ยนะเนาะแบบแบบเดี๋ยวเห็นเนาทางหน้าเนะน,นี่เนาะเรื่องตัวคนาาลนนะสายเนาะไซเบตเนี่ยนะตัวที่เอากำลังเอาไปเนะี่ย มาฮอเนะจุดที่ยาจะใส่อยู่นี่เดี๋ยวขึ้นมาตัดไม้กะเกียมเพื่อที่จะเอามามัดมาให้มันแน่นอันนี้ถือว่าเอามาซีเนาะเอาไสมาซีมาเหกืนซ้ำคนเดี๋ยวกะเกียมขึ้นมาตัดไม้ลงมาใส่ปะไว้นะแล้วก็จะได้ไปใส่เบ็ดนะอาจจะเป็นมืออื่นก็แล้ได้มายันนะตอนเศร้าแล้วมืออื่น ใสแล้วแล้วเนาะใส่เบ็ดแดงใส,ส่ใส่แดงมืออื่นกะได้พาทุกคนเนาะมายามน้ำกันเนาะตอนเช้าว่าเป็นเราได้วิธีชีวิตคองบานเฮาเนี่ยนะอยู่เรียบตามน้ำคลองเนาะอยู่ทางอันเขตนี้ยนะเขตบานห้วยทองนี่เนาะนิยมกันใส่ห้วยทองคลุกล้วงนี่ยใส่ใส่นี่แต่ว่าบ่ฮู้เขตอื่นเนาะเฮาบ่ได้ไปว่าเขตบานอื่นที่อยู่ตามเรียบแม่น้ำคลองนี่จะใส่ คือการบ่อกับบ่ได้เจ้านะการห้าป่าอยู่เค่นี้ก็ใส่เบ็ดแดใส่ใส่แดใส่มองแด้เนาะแล้วก็ไลายยางเนาะการทำมาหากินของแต่ละคนบวคือกันเนาะฝนตกเนาะทุกคนฝนตกมาเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูฝนฝนนี่จะมาเรื่อยๆเดี๋ยวขึ้นมาตัดไม้ล้วมาใส่เนาะ,ะนี่กำลังเริ่มใส่ๆแล้ววันนี้มีประมาณสี่ลังนี่แหละเบิ่งว่ามื่ออื่นมันทึกบ่ มันๆทุกคนเดิมนๆกับเราเห็ดผูกเห็ดห้างเหมือนอันนี้ก็ถือว่าเรานะกะเกียมที่จะไปใส่เราเด้จะเกียมอุปกรณ์เนาะครบ กรเตรียมที่จะเอาไปใส่ใส่คุณนะเดี๋ยวจะได้ยกขึ้นมาใส่เท่าอันเท่าอันเาตอนนี้กำลังใส่เนาะเบอร์มือหันสิดที่รึเ่าร่ทางทำหยิบแต่ก็ยังมีอีกสม้มร่งอีกเนะ ร่างจะมีเราจะใส่วันนี้เนาะมันจะมีสวัสดนะีทุกคนนะเดี๋ยวพาทุกคนมาเบิังวิธีการใส่ใสนะ่เนาะวิธีชีวิตบ้านเฮาเนาะ่วซไลน์นี้อยู่เคสน,นี้ตามที่เมื่อกี้เฮามานะเนาะเฮาเห็นไลๆนะ่ๆเนาะการทำอาหารก,กินเนาะอยู่เคสบ้านเฮาเนะี่ยอยู่เรียบแม่น้ำคลองเนี่ยแตเป็นแบบนี้แหละวิธีชีวิตจะมีสะเบ็ดแดดแส่มองแดนะใส่ใส่แดดเมื่อกี้เฮามาเหมกันสามคนมาใสา่ สี่ล้างเนาะเป็นใส่เนาะอันนี้เป็นวิธีการใส่ทุกคนวิธีการใส่เนี่ยก็ใส่แบบนี้เขาจะมีเสื้อเนาะไม้น้อยเนาะเข้าไปในแล้วกันมันมีไม้ตกเกาะไม้น้อยเนาะตกเกาะแล้วเวลาปลาเนี่ยลีนขึ้นเมื่อเนาะนำขึ้นเมื่อลิ้นนำมันขึ้นมาเป็นเป็นท่าแบบนี้นะขึ้นเมื่อเราจะไปตำเสื้ออันนี้ถทำให้เฮี้นล้นลงปลานใส่เนี่ยจะอัดเนาะวิธีนะทุกคน อันน <ider> MM ี <DVD> ้นะใส่ใส่เนาะใส่ใส่ใีล้งเนาะอ่ามื้ออื่นตอนเช้านี่จะได้มายามตอนเช้าเนาะคือว่าเดี๋ยวนี้ใส่แล้วๆได้เนาะอ่าวิธีการหาปลาเนาะเขตบ้านเฮาเนาะโซไลเฮาหาแบบนี้แหละใส่เบ็ดแดหลังจากเฮาใส่อ่าเฮาใส่ใส่นีแล้วๆเดี๋ยวเฮาได้ไปใส่เบ็ดนะไปใส่เบ็ดแด อันนี้เป็นบรรยากาศพาทุกคนมาฮับสมบึงเนาะอันนี้ก็ถือว่าเริ่มเริ่มที่จะคำมาแลนะ้วนาะเริ่มมืดแต่ว่าเบ็ดยังบ่ทันได้ใสนะ่เนาะหลังจากเฮาใสา่อันใส่แล้วจะได้ไปใสเนนะ่เบ็ดเนาะนี่เป็นวิธีการนะมืออื่นตอนเช้าพาทุกคนมายามนำกันเนาะมืออื่นตอนเช้าเดี๋ยวได้ไปใส่เบ็ดเลยหลังจากเฮาใส่เนาะใส่แล้วเดี๋ยวนีน้เฮาเริ่มเฮาเริ่มเฮาเริ่มมาใส่เบ็ดเนาะ อันนี้อยู่กลางดอนเลยนะน,นี่บรรยากาศเนาะฝนตกเรื่อยๆเนาะประยุทธ์อันนี้เป็นซากลางดอนเลยซาซาเบ็ดตทีเนาะเดี๋ยวนี้กลางดอนเลยเนาะนำฟังนั้นฟังนี้เลยน,นี่บรรยากาศพาทุกคนมาหับชมเบิร์อันนี้อยู่เขตีผ้าใดแล้วเนาะอันนี้เป็นเป็นผ้าใดเนาะผ้าใดก็ัือว่าชื่ออะไบนปั้ม อะไรอันนี้เป็นสุดเขตป,ประเทศไทยเนาะสุดเขตประเทศไทยหลังจากชายแดนอย่างนี้แล้วลงไปทางลุมพุนเป็นลาวเนาะฝั่งนั้นเป็นหอศิยาบุรีนั่นเนาะแต่ตั้งแต่นี้ขึ้นเมืองน,นี่เป็นประเทศไทยเนะในบรรยากาศอยู่นำคลองเนาะม,มาใส่เบ็ดมาเรื่อยๆเนาะเมื่อกี้นี้เอาใส่อยู่ดอนลุมพินเนาะมาเดี๋ยวนี้มาใสา่ สซอูดอนถึงเดี๋ยวกำลังกะเตรียมเดี๋ยวจะได้ใส่ไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า,าได้ประมาณได้ก็เอาประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มคํามมาแล้วเนาะเริ่มที่จะมืดๆมาแล้วอ,อาการมันเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าเฮาเบิงเฮาเบิงนี่เฮาเบิงคือว่ายังแกงนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเข้าเจ็ดโมงเลย,เยประมาณนั้นเลยเนาะอันนี้บรรยากาศอยู่ล้ำคองแต่เฮาสังเกตเบิงคือว่า ยังแจงๆอยู่ยังเฮองอยู่เนาะแต่ว่าบ้ามันมืดมาเลยมันมืดมาเลยเดี๋ยวกําลังสายเบ็ดเนาะเดียวยูดอนนี้น่าจะเป็นลางสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้ไปทางฝั่งนั้นเนาะไปาทางฝั่งนั้นเรียบลงไปลงไปแล้วก็รถกลับไปเลยเนาะแล้วเมื่ออื่นตอนเศร้านี่จะได้มายามตอนเศร้านะ วิธีการใส่นะเฮาเฮาต้องเบ่งเฮาต้องซอกต้องเบ่งวิธีปลาเฮาจะใส่บนได้นะคนที่ใส่ประจํานี่จะโหนะว่าวันแรที่เหมาะสมที่จะต้องได้ใส่นะอันนี้เป็นการใส่ปลา้ำคล้องเดี๋ยวนี้เขามาอยู่ฝั่งนี้เนาะมาเริ่มใส่ฝั่งนี้อีกแต่ว,ว่าฝั่งนี้นี่จะเป็นมังหิ่นเห็นะ ใส่ตามก้อนหินนี่แหละนำจากค่อนข้างที่จะเล็กเลยจะแห้งหน,หนิดนึงนะเมื่อกี้เราอยู่ฟักนั้นเนาะเดี๋ยวนี้ข้ามมามาใส่อยู่เคตดนี้อยู่เคตดนี้นี่นำแห้งและนำเล็กนี่ต้องใส่ก้อนหินเนาะอันนี้อันนี้เริ่มเริ่มอ่าเริ่มที่จะใส่อยู่นี้เนาะอ่าใส่อยู่นี ลางนึงเนาะในวิธีนําแหงนําเลิกเนาะอยู่ก่อนหินนี่ต้องใส่มัหินน้อยแบบนี้เนาะปล่อยลงไปนี่เลยเนาะวิธีนะทุกคนมืออื่นตอนเช้านี่ได้มายามเลยโอเคเนาะตัวแล้วไปลางนึงเนาะเดี๋ยวลางที่2ต่อถือว่าเฮาเม็ดเนาะทุกคน ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันคัมมาแล้วเนาะแต่เขาเขาเบิ้งอยู่นี่เขาเบิ่งเขาเบิ้งนี้เขาเบิ้งทว่าบวกคัมบางจินจมืดหมดแล้วคัมหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้น่าจะประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงตอนแรงนะแต่คือว่าเอาได้พอได้ได้กลับมืออื่นมืออื่นตอนเช้านะทุกคนมืออื่นตอนเช้าเราจะได้มายามเนาะเอามืออื่นเจอกันมืออื่นทุกคนโอเคเนาะเจอกันมืออื่น ไปดีตอนเช้านะทุกคนนะมาพบกันตอนเช้ามายามเบ็ดเนาะมืนน้อนี้ตอนเช้ากำลังกะเคียมที่จะขึ้นเหื่อนาะเดี๋ยวจะขึ้นเมือ่อายามใส่เมื่อวานนี้เนาะตัวเขาใส่แล้วก็ยามเบ็ดเป็นอะไรเดี๋ยวเขาติดตามไปพร้อมกันนะว่าจะม่านบอเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้กำลังจะเดินทางเนานะขี้เหื่อออกไปเนาะมินาก้าตอนเช้าพาทุกคนมาพับสมบึงเนาะไปยามเบ็ดยามใส่เนาะวิถีชีวิตบ้านเฮาตื่นเช้ามาเนาะการทำมาหาก,กินเดี๋ยว ไปพร้อมๆกันนะตอนเช้านะทุกคนเนาะบรรยากาศคนมายามใส่แลนะ้วตื่นแต่เช้ามากา็นถือว่าคนตื่นแต่เช้ามาเนาะมาเริ่มมายามใส่เดมมายามเบ็ดยามมองเนาะวิถีชีวิตตอนเช้าแล้วทุกคนเนาะบรรยากาศ างคนก็มาแต่เช้าเนี่ยวนันนี้นำขึ้นเนาะนำขึ้นแต่ว่าท่วมไปไล่พอสมควรเนาะเมื่อวานนี่เขาขี้เหื่อมาตามที่เอาเรียบเรียบเมื่อวานเลยตัวนำขึ้นไลพ่พอสมควรเพราะว่าใส่นียจะท่วมเนาะท่วมไปท่วมขึ้นมาไล่พอสมควร ตัเฮาเนี่ยลมเนาะมันบ่แพ้น้ำเนาะน้ำขึ้นน้ำแห้ง <Okay. S 1> อันนี้่าใส่เฮาเมื่อวานที่เฮาใส่น <Okay. S 1> เนาะแบบบ่แพ้น้ำเลยเนี่ยมันลมหมดเลยนะตัวเฮาเห็ดเมื่อวานนี่บ่แข็งแหงมาได้นี่สีอันเฮาใส่ลมเลย เอามาจามยูดอน,นอเนาะเบ็ดยูดอนนะตัวนำขึ้นไล่เลยทุกคนเนี่ยเขาเลี้ยวเบิง้งเนาะทารที่เขาเลี้ยวเบิ้งนี้เบ็ดนี้อยู่ลึกพอสมควรเนาะ,อ,ะอยู่นี่นี่อยู่ลึกตะไวันไปเอาได้บอเนาะเดี๋ยวมายามอยู่นี่ก่อนเมื่อวาเนเขาลงนี่บอลึกเนาะวันนี้จะนำขึ้น,เ,นเดี๋ยวเขาเบิง้งสังเกตเบิ้งแต่ว่า ลงไปไล่พอสมควรมันเลิกพอสมควรน้ำขึ้นโอ้มาร์เด้อเนี่ยมาเออปลากรดเนาะลังแลงแฮกมาเลยแฮ <laughs> กมาเนาะเป็นปลากรดเนาะแต่ส่ยปัญามนได้โ <laughs> okay, อเคเนาะคือว่าทึกอยู่วันนี้เนาะ พอดีทว่ามายามใส่ยามเบ็ดเนาะแล้วเนาะได้แต่ใส่ในลมเนาะเบ็ดในทึกแต่ปรากฏน้อยนี่ปรากฏน้อยตัวหนึ่งกับลูกปลาแค่นี่เนาะนี่ทึกแต่สองตัวนี่แหละตัวในน้อยเนี่ยมือเสาเมื่อนี้เนาะบ่อบม่านบ่ได้เนาะเพราะว่าเสียดายเนาะใส่สี่ลางเนาะ ล้มอันนี้บรรยากาศตอนเช้านะเล้วได้ก็ได้มักแก้มือแลยนะทุกคนนะฝากทุกคนนะไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามเนพะื่อทุกคนจะบ,บุกพาดคลิปใหม่ๆของหนุ่มหนอยบานนานะพบกันคลิปหน้า